Hi Hi สวัสดีค่ะ Gybzy ไนน์ Tails นะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม ALonelyCabinTrip เราจะต้องขึ้นไปที่ cabin ในเกาะคนเดียว เดี๋ยวขออ่าน story ก่อนนะ คุณจะได้เล่นเป็นบุคคลที่ทำงานหนัก อ่ะฮะ อ๋อ แล้วก็ใช้เวลาในการทำงานแล้วก็โซเชียลมีเดียไปซะส่วนใหญ่ ในการที่จะไปเที่ยวกระท่อมบนเกาะคนเดียว แต่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด แล้วก็จะมีปริศนาให้ไข คุณจะไขหรือว่าจะวิ่งหนีมันกันล่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวขอดู control ก่อนนะ หมูปกติ shift วิ่ง I เปิด Inventory F Flashlight ได้เลย เข้าไปดูตัวเกมกัน เป็นบุคคลที่ทำงานหนัก ในที่สุด ในที่สุด ฉันก็มีเวลาว่างจากงานแล้วก็โซเชียลมีเดียสักที ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้มันจะมาถึง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว ไปสนุกกับช่วงเวลานี้กันเถอะ โห เข้าใจเลยคนที่แบบทำงานหนักมาทั้งชีวิตอะ และอยู่ดีแบบมันมีวันหยุดอะเนาะ มันก็โอ้ ฉันต้องอ่านจดหมายจาก landlord ก่อน กด I เพื่อเปิด Inventory อ่าฮะ อันนี้ backpack เอาไว้เก็บอุปกรณ์สำคัญอย่างเช่นอาหารหรือว่า boat key มีอาหารด้วยเหรอ นี่ข้อมูลจาก landlord บอกฉันว่านี่มันสำคัญมากที่จะอ่าน ข้อแรกเลยก็คือคุณจะอยู่คนเดียวบนเกาะ แล้วก็ให้ระวังตัวไว้ถ้าคุณเห็น someone someone นี่คืออะไร อืม น่าสงสัย firewood ฟืน สามารถเจอได้ใน shelf ใช่ปะ shelf ปะ ไม่รู้ สาม อุปกรณ์บางอย่างสำหรับ camping สามารถหาได้ในกระท่อม สี่ ตามสัญลักษณ์ mark สีแดงไปเพื่อไปที่กระท่อม แล้วก็ ห้า มีวิทยุอยู่ในกระท่อม สามารถ call ได้ถ้าต้องการความช่วยเหลือ โอเค เราจะจำไว้ Flashlight F เพื่อเปิดปิดใช่ไหม เดี๋ยวขอเรียนรู้ปุ่มก่อนนะ โอ้ย เอออันนี้คือสว่างเหรอ <laughs> อันนี้เรามาถึงเกาะแล้วใช่ปะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ เอ้า อ๋อ เดินมาตรงนี้ได้ อันนี้คือ red mark เปล่า ใช่ใช่ไหม red mark อ๋อ stamina หมด ลืมดู ว้าว red mark อ่า น่าจะเป็นอันนั้น ไม่น่า ไม่น่าเกี่ยวกับอีดอกไม้แดงนี่ อ๋อ นี่ไง เจอละ อ๋อ เขาก็ mark อย่างนี้นี่หว่า ฉันไปดูดอกไม้ทำไมวะ ขึ้นไปเลย red mark ตามทางไป stamina มีจำกัดนะ แสดงว่าแม่งต้องให้วิ่งหนีอะไรแน่ๆเลยอะบรรยากาศยังไม่มีอะไรผิดแปลกนะจ๊ะ อันนี้คือ เอ่อ คนหาย รายงานคนหาย วิ่งอะ อะไร นี่มันก็หนึ่งปีมาแล้วนี่นะ น่าขนลุกจัง วันที่ สิบแปด เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าคุณมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคนสูญหายนี้โปรดติดต่อ landlord แล้วก็ตำรวจ เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม อ่าฮะ แล้วอยู่ดีเมื่อกี้มันแวบมาเป็นรอยเลือดคืออะไรวะ ไอ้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 นี้กูกลับมาที่เดิมปะเนี่ย ใช่ไหมมันคือ red mark ปะไม่รู้เดินตามไปก่อน แกอ้อมไกลอยู่นะ ฉันต้องตามทางไปเรือปะเนี่ยเผื่อมันมีให้แบบว่า เอาตัวรอดโอ้ยยังไงเจอละ กระท่อม โอ้โหท่ามกลางธรรมชาตินะ อันนี้คือตัวอะไรหิ่งห้อย ไม่ใช่มั้ง แล้วถามจริง มึงจะพักผ่อนทั้งทีอ่ะเหรอวะสปอะไรอ่ะ อ๋อถุง ฉันฉันนึกว่าเป็นคน เด็กอ๋อเชลเด็กเด็กคืออะไรอะไม่รู้ ทะเลสาบ เดี๋ยวขอแวะไปดูทะเลสาบก่อนได้ปะทะเลสาบมีเรือนะ จำไว้จำไว้เราต้องสำรวจ ให้ทั่วก่อน โอ้เอ้ยแต่วิวมันก็ดีว่ะ เออเลิศเลิศเลิศมีที่นั่งชม ว่าแต่เรือใคร เขาให้หากระท่อม ฉันเคยเจอกระท่อมแล้วนะ แต่ว่ายังไม่อยากเข้า ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ อืม กระโดด กระโดดได้ป่าวะ ไม่ได้ <laughs> เราจะกระโดดไปเพื่ออะไรอ่ะ ถูกปะ ออกกระท่อมอยู่นู่นอยู่ตรงนี้เห็นกระท่อมเลย เดี๋ยวก็มีกระท่อมสองอันเหรอ เพราะตรงนู้นฉันก็เห็นกระท่อมอีกอันหนึ่ง อันนี้ของเราเปล่า หรือว่าของเราอยู่อันนู้น อ๋อเหนื่อยขอโทษค่ะ ฉันกลัวเนี่ย ฉันกลัวอีนี่มากเลยอะ อีถุงหน้าบ้านเนี่ย ขอไปดูอันนู้นก่อนได้ปะ เหนื่อย เหนื่อย ไม่ใช่กระท่อมว่ะ อย่าบอกนะเป็นที่เก็บฟืนอะ มึงเก็บไกลไปเปล่า แล้วเหมือนจะใช่ ใช่จริงด้วย <laughs> โอ้โห พวกคุณเอ้ย โอ้โห อย่างไกล บอกเลยนะ ตอนกลางคืนน่ะ วิ่งมากูโดนซุยแน่ๆ โอเค เข้ากระท่อมกันเถอะ อ๋อ แต่ว่ามันก็มี red mark อยู่ แต่ไม่มั่นใจว่าตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงเปล่า คิดว่าไม่น่า เข้ากระท่อมกันเถอะ สวัสดีค่ะ ว้ายเหี้ย อืม ทำไมคุณไม่อยู่ที่นี่ เออ ฉันก็จะถามคุณมากกว่า ไหนบอกว่ากระท่อมนี้มันไม่มีคนไงอะ หรือว่าจะตอบว่านี่คุณเป็นใครกันเนี่ย อ่ะ ฉันก็จะถามคุณมากกว่า เออ ขอโทษนะ ผม สายนิดหน่อยอะ แต่ว่า ผมกำลังจะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ อ๋อ เข้าใจละ คุณทำให้ฉันกลัวนะเนี่ย ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ ขอโทษด้วย แต่ว่าอะไรดี ไม่มีปัญหา ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ฉันก็จะเริ่มแบบว่า setting down หรือว่า อ๋อ ดีเลย The level how you have you enjoy you stay here อยู่ที่นี่สนุกไหมคะ My stay has been เอ่อ มันก็แปลกๆอยู่นะ แต่ว่าฉันคิดว่า จะว่างั้นก็ได้นะ หมายความว่ายังไงเหรอครับ แปลกๆ อืม ฉันไม่มีเวลาอธิบายแล้วนะ ขอโทษที แต่ว่า กรุณาล็อกประตูด้วยนะ เมื่อถึงเวลากลางคืน หมายความว่ายังไงอะ ไม่บอกกูด้วย เป็นคนที่อยู่ก่อนหน้าเรา กลางคืนล็อกประตู แล้วกลางคืนยัง What the fuck that's about? นี่มันเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้ากระท่อมปุ๊บ เงียบทันใด ล็อกยังไงอะ ล็อกได้ปะ อ๋อ โอเค คลิกขวาล็อก โอเค interface ง่ายๆ อันนี้น่าจะเป็นตู้เก็บยา กล้องมีความโยกนิดหน่อยนะ ฉันปิดม่านได้ไหมฉันไม่ชอบเปิดม่านเลยอะ Cook food make food เออว่ะ มันให้ทำอันนี้นี่ว่ะ เดี๋ยวขอสำรวจกระท่อมก่อนนะ ก็มีเตียง ถามจริงมึงอยากจะมาพักที่แบบนี้เหรอวะ เออ แต่ก็เข้าใจบางคนอะเนาะชอบแบบว่า ฝรั่งเขาชอบแบบที่สงบสุขอะอ๋อ อันนี้มี radio Cook food ฉันต้องเปิด furnaces ก่อน อ่า make food ฉันต้องการไม้ ไม้ ซึ่งไม้อยู่ ข้างนอก เปิดได้เลยไหม โอเค ไม้อยู่ข้างนอก ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ยาก แต่ว่าช่วยขนไม้มาไว้ใกล้ๆบ้านได้ปะ ฝนก็จะตก ฉันได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ เอ๊ะหั่น หั่นเหมือนพร้อมอะค่ะวิวิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเหี้ยฆาตกร อะไร ฆาตกรเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไงอะ jump scare อีกแล้ว อันนี้คือเก็บไม้มาแล้วใช่ไหม นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันกะจะมาพักผ่อนเงียบๆคนเดียวนะ ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆซะแล้วสิ ถ้าฉันเปิดประตูไว้มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม ปิดดีกว่า แล้วปิดยากซะด้วย อ่ะกู อ่ะกูล็อกไว้ก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัย Match เหรอ Match คืออะไรอะ Match น่าจะเกี่ยวกับไฟ อย่านะ ไม้ขีด อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห แล้วใครเอามาวางไว้ข้างนอก โอ้ ประตูก็ปิดยาก ล็อกก่อนนะจ๊ะ ไม้ขีดไฟ จุด อ่าฮะ แล้วก็คุกฟูด ทำอาหารกัน ตอนนี้น่าจะ ช่วงเวลาน่าจะช่วงเย็นๆปะ Visit Beach อ๋อ มันยังร้อนเกินไป ฉันต้องไปที่ทะเลสาบก่อน ระหว่างรอ หรอ แล้วมึงไม่ดับไฟก่อนนะ เดี๋ยวไฟก็ไหม้บ้านหรอก อีนี่ ดับไฟก่อน มันร้อนเกินไปอะ ฉันกลัวแบบว่าเปิดประตูมาแล้วแบบ ปิดประตูก่อน ล็อกได้ไหม ล็อกไม่ได้ ล็อกได้จากข้างในอย่างเดียว โอเค เขาให้เราไปทะเลสาบนะจ๊ะ ระหว่างรอให้อาหารมันเย็นลง เพราะว่าตอนนี้ร้อนเกินไปเรากินอาหารไม่ได้ หรอ Sit down หรือว่าไปที่เรือได้ เรือมันเด่นอะ มันแบบ มันน่าสำรวจเขาจะ ใครอะ ใครในเรือ ใช่ไหม มีคนในเรือ ใช่ป่าวะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ <laughs> มันเป็นไอ้นี่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรขอบเรือ แม่งเหมือนมีคนยืนอยู่จริงนะเนี่ยดูดิ โอ้ยเย็นแล้วว่า ไม่เอาจริงถ้ามึงฉลาดจริงๆนะ มึงก็แค่ยกอาหารออกมาให้อุ่น แค่นั้น เฮ้อ จะเป็นวิวที่สวยงามอะไรเช่นนี้ อย่านะ เหมือนเราจะเคลิ้มหลับว่ะ ใช่ไหม จริงด้วย ชิบหายแล้วค่ะคุณผู้ชม อะไรอ่ะ คนหาย นี่มันก็ เป็นปีมาแล้วนะ และเธอก็พยายามจะหนีจากความจริงอยู่เหรอ อืม อุ้ยเหี้ย ตอนนี้ เธอก็พยายามจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช่ไหมล่ะ ทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทำเหมือนว่าแกไม่ใช่ฆาตกร ฉันไม่มีวัน ให้แก move on จากอะไรก็ตามที่แกทำลงไปหรอก ไว้ไว้ไว้ เป็นอะไร กลัวเหรอ กลัวดิอีดอก ไม่ต้องห่วง ฉันก็แค่ทำให้แกรู้สึก สนุกอะนะ อ๋อไม่ใช่ ฉันก็แค่จะทำให้แกรู้สึก เหมือนที่ฉันรู้สึกอะนะ อยู่ดีๆสุมิแกทำแบบนี้กับฉัน ทำแบบไหนว้าย โอ้โหใจเต้น เฮ้ยนี่มันบ้ามากเลย นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ชิบหายกลับบ้าน ด่วน โอ้ยโอ้ยเจออยู่เจออยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครใคร ใครจ๊ะ ว้าย นี่มันไม่จริง หัวฉันมันกำลังเล่นตลกอะไรเนี่ย อาจจะเป็นเพราะหิว ปิดประตูสิเออโอ้ย slow life เหลือเกิน มีใครอยู่ในบ้านใช่ไหม โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว แต่ถ้าปิด โอ้ยฉันอยากปิดผ้าม่านมากเลยอะ โอ้มืดจัด กินอาหาร แล้วก็ไปนอน ขนลุกเลยเมื่อกี้ ฉันไม่ชอบการเปิดหน้าต่างแบบนี้เลยจะปิดม่านได้ปะ ฉันรู้สึกถูกจ้องมอง เนี่ยโอ้โหอีมุมเนี้ยใช่เลย อ่ะนอนก็นอน โดนแน่นอน เสียงคนเดิน นั่นไงนั่นไง อาจจะอาจจะ นี่เป็นเป็น เรื่องจริงเหรอ เชียมีคนมาเคาะ แกแล้วหัวใจเต้นแรงมากอ่ะ แกจะเปิดจริงๆหรอ เป็นฉันจะไม่เปิดนะ มันบังคับเปิดว่ะ เฮ้ยแต่ objective มันไม่ขึ้นนะ ใครคะ มองไม่เห็นด้วย ฉันมีมีดอยู่นะ เฮ้ยแต่มันไม่ได้เคาะแล้วอะ นอนต่อได้ไหม ปิดไฟแล้วนอนเลยมึงไม่ต้องสนใจ บังคับเปิดเหรอวะ ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตู เอ้าฉันไปไม่ได้อ่ะ เอื้อ ยินดีต้อนรับกลับมานะ อุ้ยอุ้ยโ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 ยอย่าทำอย่างนี้สิ พวกเขาไม่รู้ว่าฉันตาย อ่ะฮะ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้รับโอกาสจากแกเลยในการที่จะหนี แต่ว่าแกก็ยังกลับมาสถานที่แห่งนี้เพื่อรีแลกซ์หลังจากฆ่าฉันเนี่ยนะ อุ้ยเหี้ย โอ้ยเสียงมึง โอ้กูไม่มีสมาธิอ่านแล้วเนี่ย แกจะต้องเอาชีวิตรอด จากเกมการแก้แค้นของฉันนิดหน่อย ฉันขโมยกุญแจเรือของแก ในตอนที่แกหลับและแกกำลังฝัน อืมแกจะต้องหามันแล้วก็ กลับไปที่เดสเหรอ แล้วก็ตามมาร์คสีแดงไป เฮ้ย โอ้ยกูยังไม่ได้อ่านเลย ไอ้ไม่ได้ดู as he say ทำตามที่เขาว่าดีกว่า Go to desk เหรอ desk คืออะไรอะ แล้วมึงก็ จะตามเขาไปนี่นะ Desk เหรอ Desk คือยังไงวะ Follow new branch เนี่ยเหรอ มึงมันดึกมากเลยอ่ะ นั่นหรือเปล่า อุ้ยเหี้ย วาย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  อย่าสิ อันนี้คนหายอ่ะ แสดงว่าเรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย เก็บ เก็บ stamina ไว้ก่อน เผื่อต้องวิ่ง ได้ยินเสียงอะไรร้องก็ไม่รู้อะ ท่าเรือเหรอ ใช่ป่าวะ เออ ท่าเรือ อ่ะฮะ ฉันต้องหากุญแจเรือก่อน แม่งเหมือนแบบ ว้าย อย่าเล่นอย่างนี้สิคะคุณขา Follow new branch ก็คือตามสัญลักษณ์ใหม่ไป อ๋อขอโทษค่ะ เหนื่อยเหนื่อย <laughs> วิ่งเพลินไปหน่อย ว้าย เอ้เราก็หลงดีใจนึกว่าจะเช้าแล้ว โอ้โห แสงพระจันทร์ มันมาร์กจุดให้เราไปไหนวะ โอ้ stamina หลอดยาอยู่นะ ฉันเพิ่งรู้ เราเป็นคนฆ่าเขาเหรอ อ๋อนี่ไง คืออะไร แล้วทำไมมันยาวอะไรขนาดเนี้ย ขอสำรวจรอบๆก่อนนะ รอบๆไม่มีอะไร เข้าไปเหรอ ใช่เข้าไปแหละ ไม่มีประตูด้วย หืม ขยันสร้าง โอ้โห แล้วมุมแบบนี้ กูโดนแน่ๆ อะไรอ่ะ โอ้โห ออกไปข้างหน้าได้ปะ จะโดนปะเนี่ย เงียบไปแล้วอะ ฉันว่ามันรอ jump scare ว้ายเฮีย นี่คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมก็จับตาดูคุณอยู่นะสิ ให้แน่ใจว่าคุณมาทำอะไร อืม งั้นฉันสามารถกลับไปที่บ้านได้หรือเปล่าตอนนี้ หรือว่าจะ action ใช้มีด ที่เจอ แทงเขา เออเราขอปานีประนอมได้ไหม Sure go ahead Escape the Iceland ได้หรอ ได้จริงหรอ จริงเหรอวะ ฉันไม่อยากเชื่อว่ามันจะปล่อยเราง่ายขนาดนี้ เก็บก่อน เก็บ stamina ก่อน ฉันว่าอีกคนเมื่อกี้แม่งแปลกๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจอเรือ ไม่มีใครตามมาเนาะ แกฉันขนลุกมากเลยอะ หนีไปที่เรือ ไปที่เรือเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว ฉันว่าไม่รอด รอดไม่รอด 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 ลองหันข้างสิ เผื่อมีคนขึ้นมาบนเรือด้วย หันไม่ได้ อย่าทำอย่างนี้สิ <laughs> กลัว หันแล้ว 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 มันหันแล้ว ไม่นะ นั่นไง โอ้ เราเจอกันอีกแล้วนะ ถ้ายังไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแล้วก็ลองคิดย้อนกลับไปอะไรวะ ฉันยินดีนะที่แกยังมีชีวิตรอด ได้อะนะ อืม หลังจากทุกๆสิ่งที่แกทำในทริปนี้ เกี่ยวกับการ stalker อ่ะฮะ ลองมองกระจกนี้สิ ว้าว หลังจากออกมา ก็กลับบ้านใช่ไหม แล้วก็คิดทุกอย่างเกี่ยวกับทริปนี้ ถ้าคุณจำได้ว่า คุณได้ทำอะไรไปกับคนผู้นั้นเมื่อหนึ่งปีก่อน แล้วก็รู้สึก กำลังรู้สึกผิดอยู่แล้วก็ แต่ว่าคุณก็มีความสุขในการที่จะจัดการกับ ความคิดคุณแล้วก็ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขเหรอ อืม โอ้ยมีสามฉากจบเลยแฮะ โอ้ยน่าสนใจ น่าสนใจ โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับเกม ALonelyCabinTrip นะคะ ตกใจนะ เขารู้สึกว่าจังหวะ jump scare เขาดีแล้วก็ รู้สึกว่าตอนไอเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ย เสียงมัน surround รอบข้างเลยเว้ยถ้าถ้าใส่หูฟังเล่นอ่ะ มันจะลดมากเลย ตอนนี้เราใส่หูฟังเล่นไงมันเลยแบบว่าเสียงแม่งเดี๋ยวมาซ้ายมาขวาเดี๋ยวมาหลังอ่ะแม่งทำให้แบบเพิ่มบรรยากาศในการเล่นเกมได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับเกมระทึกขวัญสยองขวัญกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ